สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Art of Film
Art of Film ค่ะ นี่ออนนะคะ
เบนค่ะ แล้วก็เดซี่ค่ะ
ใช่ เดซี่จะอยู่ที่นี่ไปเรื่อยๆ จนกว่าเดซี่จะเห่า ก็จะถูกเนรเทศออกไป
<laughs>
ก็ความจริงนะคะ เราทำอะเพจชื่อ Art of มาก่อน คนอาจจะแบบเคยเห็นบ้าง หรืออาจจะไม่เคยเห็นก็แล้วแต่ ปกติแล้วเนี่ยเราก็จะเขียนอธิบายแบบว่าเรื่องเกี่ยวกับ art เกี่ยวกับ design เกี่ยวกับการออกแบบอะไรเงี้ย ให้มันย่อยง่ายๆ เข้าใจง่ายๆ
ก็จะพยายามเล่าให้มันค่อนข้างจะเข้าใจง่าย แล้วก็ไม่เครียดมากนะคะ
วันนี้เนาะกระแสของ Little Mermaid มันก็กลับมาแบบว่าเออแบบแรงมาก
แรงมาก
ก็เลยรู้สึกว่าเออถ้ามันจะมีเรื่องไหนที่น่าเริ่มเล่าเนี่ยก็เรื่องนี้ก็แล้วกัน
เรื่องนี้เลย
ไหนๆก็ไหนๆแหละ ไม่ได้ดูตัวการ์ตูนมานานมากมายก่ายกอง ก็จะเอาการ์ตูนเนี่ยมานั่งเป็นแบบ react กัน แล้วก็เดี๋ยวตรงไหนน่าสนใจเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะแบบว่าเอาไปเทียบกับส่วนของปีที่มันเป็น live action สองพันยี่สิบสาม เนาะ
งั้นเดี๋ยวเราลองมาเริ่มดูหนังไปพร้อมกันเลย
ก่อนเริ่มก่อนเริ่มขอขอขอแบบ recap ให้ฟังก่อนนิดนึงแล้วกันว่า Ariel เนี่ยมันที่มงที่มามันเป็นอะไรยังไง คร่าวๆเลยคือดิสนีย์อ่ะเขาทำการ์ตูนมาแบบหลายหลายสิบหลายร้อยเรื่องเนาะมันก็จะมีช่วงที่แบบขึ้นช่วงที่ลง ช่วงขึ้นน่ะเขาเรียก Golden Age ตอนนั้นน่ะมันคือช่วงที่มีการ์ตูนเจ้าหญิงเข้ามาเรื่องแรกๆเลยก็แบบ Snow White Cinderella แล้วก็ Sleeping Beauty เสร็จแล้วมันก็มีช่วงหนึ่ง decline ลงช่วงนั้นแบบมันเป็นการ์ตูนสไตล์อื่นแล้วแบบทำกำไรไม่ได้ดีเขาก็เลยคิดว่าเฮ้ยเราต้องหาการ์ตูนเจ้าหญิงอะไรสักอย่างมากู้ชีพแล้วเขาก็เลยไปรื้อโปรเจกต์เก่าๆมาแล้วมันก็มีโปรเจกต์เนี้ยเจ้าหญิงเงือกน้อยเนี่ยที่มันแบบดูเข้าท่าเขาก็เลยหยิบขึ้นมาปัดฝุ่นแล้วก็ทำใหม่ซึ่งมันประสบความสำเร็จมากเพราะว่าเอ่อ Little Mermaid อะทำกำไรได้เยอะมากๆเลยกลายเป็นว่าหลังจากนั้นอะการ์ตูนเจ้าหญิงที่ตามออกมาหลายๆเรื่องอะก็ก็แบบประสบความสำเร็จหมดมันก็เลยเรียกว่าก่อนอันนี้เป็น Golden Age ใช่ไหมตอนนี้มันก็จะเป็น
Renaissance era.
ซึ่งช่วงนี้ก็ต้องยอมรับว่าดิสนีย์นางก็เอาหนังเก่าๆที่ประสบความสำเร็จมารีเมคแบบไม่รู้ตั้งสิบเรื่องเลยละมั้งตอนนี้หาตังค์แหละเอาตรงๆ
อืม
<laughs> เออมันก็แบบว่าเป็นสูตรสำเร็จที่แบบค่อนข้างง่ายเนาะหยิบพล็อตที่มันสำเร็จอยู่แล้วอะมาใช้ในการแบบทำหนังอีกรอบนึงเออก็เลยเกิดเกิดออกมาเป็นเนี้ยแหละเป็นโปรเจกต์ Disney Live Action ที่เป็น Little Mermaid ปี สองพันยี่สิบสาม ที่ใช้คนแสดง
ทีเนี้ยพอมันเป็นโปรเจกต์ที่ตอนนั้นมันประสบความสำเร็จมากใช่ไหม
อืม
พอเอามาทำใหม่อ่ะมันก็เลยถูกแบบคาดหวังเยอะมาก
อืมเรารู้สึกว่าความจริงอะแอเรียลในบรรดาเพื่อนผู้หญิงเราอะแกมันจะมีหลายคนมากที่แบบถ้าชอบเจ้าหญิงอะไรมากที่สุดองค์หนึ่งอะจะชอบแอเรียลที่สุดเว้ย
ๆใช่เหมือนพี่สาวเราเลยของแอเรียลเต็มบ้าน
พี่สาวพี่สาวเราด้วยว่ะแกแล้วก็คือถามว่ามีไหมฉันมีนะจ๊ะแต่เราก็ไม่ได้ชอบอะไรขนาดนั้นนะเอาจริงๆ
โอเค ก็พอเรามาดูเทียบระหว่างเวอร์ชันอ่าจากปี หนึ่งเก้าแปดเก้า กับปี สองพันยี่สิบสาม ล่าสุดอะนะ เรารู้สึกว่า mood and tone มันค่อนข้างจะแบบแตกต่างกันเลย คือโทนของการ์ตูนอ่ะมันจะสีสันสดใส แล้วก็การเล่าเรื่องก็คือต่างกันจะเล่าเรื่อง เอ่อจาก inner ของ Ariel ที่จะมีความแบบเด็กๆนิดนึง แล้วก็อยากจะแบบท่องโลกกว้าง แต่ว่าพอเป็นเวอร์ชั่นใหม่อ่ะคือน้องก็จะมีความแข็งแกร่งขึ้น แล้วก็มีความแบบมี inner ที่มันค่อนข้างจะดูผู้ใหญ่มากกว่า
ซึ่งคือความจริงอ่ะมันเป็นความตั้งใจของคนทำนะเว้ยเพราะว่าเหมือนเคยเคยไปอ่านมาเขาบอกผู้สร้างอ่ะตอนแรกที่เขาเขียนบทขึ้นมามันเป็นแบบบทเป็นย้อนยุคใช่ป่ะความจริงนิทานเรื่อง Mermaid มันมีมานานมากแล้วอะไรเงี้ยแต่ว่าเหมือนเขาเอามา adapt ให้มันเข้ากับสังคมปัจจุบันโดยการที่ใส่เป็นปัญหาครอบครัวลงไปแทนเหมือนแอเรียลเขาก็จะให้มีความแบบเป็นเด็กผู้หญิงมีความเหมือนแบบเป็นเป็นวัยรุ่นอะเหมือนแบบแบบเกิดการ clash กันของความคิดของสองรุ่นอารมณ์ประมาณเนี้ย
สิ่งที่มันทำให้ต่างก็คือ inner ในการเล่าเรื่อง
เพราะว่าเหมือนแบบนิสัยของ character ที่มันเปลี่ยนไปอะมันทำให้มันทำให้การเล่าเรื่องเทคนิคการเล่าเรื่องมันเปลี่ยนไปเยอะมากตัวละครสำคัญหลักๆเลยก็คือแอเรียลใช่ไหมที่มันมีความว่าแต่ก่อนอะในในเวอร์ชันที่มันเป็นการ์ตูนเขาก็อยากแบบรู้เรื่องของโลกมนุษย์อย่างที่แบบในเพลงเนาะแต่ว่าในขณะเดียวกันน่ะ part drive ที่มันเกิดจากความรักอะมันมันมันสูงมากก็คือไปดูไปดู cut scene หรือไปดูอะไรเงี้ยก็จะเห็นว่าความจริงแอเรียลที่ก็คือแบบเป็นสาวคลั่งรักคนหนึ่งนึกออกใช่ไหมที่มีความแบบว่าเฮ้ยอยากออกไปตามหาเจ้าชายนู่นนี่นั่นอะไรอย่างนี้ในขณะที่เวอร์ชันหนังอ่ะอันนี้ก็
อืม อืม
spoil เลยนะมันก็จะมีความเหมือนเหมือนกลับกันอ่ะอย่างสมมติตอนแรกบอกว่าอยากอยากไปเจอโลกมนุษย์เท่านี้อยากเจอเจ้าชายเท่านี้ใช่ไหมแต่ในเวอร์ชั่นของคนแสดงอ่ะเขากลับกันเลยเว้ยคือ drive ของการอยากรู้โลกภายนอกมันเยอะกว่าจนแบบคนดูรู้สึกได้อะไรอย่างเงี้ยแล้วแล้วเรารู้สึกว่ามันส่งผลเยอะมากเว้ยกับ character ของของแอเรียลที่เป็นคนแสดงคนนี้เขาจะนิ่งกว่า
เพราะว่าจริงๆเขาแบบเล่าเรื่องมาตั้งแต่ต้นแล้วตั้งแต่เพลง Part of That World
อืม
ที่เขาแบบคอยสะสมเกี่ยวกับพวกของต่างๆ แสดงว่าเขาเองมี
อืม
passion เกี่ยวกับโลกมนุษย์อยู่แล้ว
ก็มีไงถึงบอกว่ามีมีมีจริงๆระดับหนึ่งเจ้าชายเนี่ยเหมือนเป็นเหมือนเป็นองค์ประกอบรองมากกว่าแบบว่าเป็นเหมือนเป็นตัวอะไรจุดที่ทำให้เขาเหมือนแบบก้าวเข้าไปสู่โลกมนุษย์อย่างนี้มากกว่าไม่ไม่ไม่ใช่
อืม
drive หลักอารมณ์ประมาณเนี้ยซึ่งเราว่ามันดีนะเว้ยเพราะว่าก่อนหน้าเนี้ยเอาตอนเด็กๆดูก็ไม่ได้รู้สึกหรอกแต่ว่าพอตอนโตมามันมีประเด็นพวกนี้นะว่าแบบว่าเฮ้ยทำไมการ์ตูนเด็กมันแบบสอนให้แบบออกไปแบบไล่จับผู้ชายวะมันก็ไม่โอเคนึกออกใช่ไหมเออ
อืม อืม ใช่แล้วก็เอ่อการ์ตูนดิสนีย์ที่ทำเป็น live action หรือว่าทำมาเป็น ทรี ดี เรื่องหลังๆเขาก็พยายามที่จะใส่เรื่องความแบบมีมันมีความเฟมินิสต์มากขึ้นน่ะ
เออเออเออ
พยายามว่าเฮ้ยเราไม่ต้องไป depend on ผู้ชายเยอะขนาดนั้น
เออ
อืมแล้วก็มันมีเรื่องอย่างอื่นให้คิดนอกจากเรื่องผู้ชายด้วยจ้า
เราว่าเรื่องนี้โอเคนะเราว่าเราว่าอยู่ในระดับที่ที่ที่โอเค
อืม
What's your name? Ariel. อันนี้มีอย่างหนึ่งที่ที่ที่มันมีความต่างในเวอร์ชันการ์ตูนอะแอเรียลจะมีความแบบกระดีกระดาดึกดักดึกดักอะไรอย่างเงี้ยเยอะมากซึ่งมันเป็น character ที่เขาวางมาแล้วเทคนิคหนึ่งที่ทางสตูดิโอดิสนีย์เขาใช้เยอะมากๆตอนทำการ์ตูนสมัยที่เป็น drawing อะเขาจะใช้คนแสดงจริงๆอะเหมือนเขา block scene มาก่อนใช่ไหมอยากให้มี scene นี้ scene นี้ scene นี้แล้วก็ให้คนแสดงอะเข้าไปแสดงแล้วเขาก็ถ่ายวิดีโอออกมาแล้วก็ให้นักวาดอะวาดตามซึ่งอันเนี้ยเขาใช้นักแสดงตลก ชื่อเชอรี่สโตนเนอร์มาทำการแสดงเป็นแอเรียลที่บอกว่าตลกอ่ะไม่ใช่ตลกสามช่าแบบตบหัวอะไรอย่างนั้นนะมันคือตลกแบบ
อืม
feel การแสดงเหมือนมิสเตอร์บีนอะที่แบบหน้าตามันจะออกเยอะๆท่าทางมันจะออกเยอะๆอะไรอย่าง
คือการแสดงมันจะมากมากกว่าจริง
คือแอเรียลมันจะมีช่วงที่พูดไม่ได้
อืม
แล้วถ้าสมมติแบบแค่พูดเฉยๆแล้วก็แบบอะไรเงี้ยเด็กอาจจะไม่เข้าใจว่าจะสื่ออะไรใช่ไหมเขาก็เลยเหมือนแบบต้องแสดงเยอะมากๆซึ่งซึ่ง
พอพอตัดมาเป็น live action อ่ะเขามีการใช้เป็นเพลง voice over เข้ามาซึ่งมีหลายคนที่ไม่ชอบ
อืม
แต่ส่วนตัวเราอะเราชอบนะคือตอนที่เราดูอะเราเราสัมผัสได้ว่ามันจะเป็นอีก message นึงอีกแล้วว่าทุกๆคนบนโลกเนี้ยจะพูดได้หรือพูดไม่ได้ก็ตามหรือแม้แต่หมาก็ตามอะพูดไม่ได้แต่ว่าทุกๆคนอะมันจะมีเสียงที่อยู่ข้างในตัวเราเป็นแบบ inner voice อย่างเงี้ยมันก็จะมีซีนที่ตัดไปแล้วคือแม้แม้นางเอกจะพูดไม่ได้แต่ว่ามันมีสิ่งที่พูดออกมาแบบเยอะไปหมดอะร้องได้เป็นเพลงเลย
แอเรียลเนอะทุกคนก็จะเห็นว่าแบบว่าผมสีแดงแล้วก็หางสีเขียวเนี่ยก็คือเป็นภาพจำมากๆซึ่งอันนี้ความจริงมันก็เป็นเทคนิคการใช้สีอย่างหนึ่งซึ่งตรงนี้เนี่ยมันเป็นคู่สีที่มีความเป็นเหมือน complementary คือคู่ตรงข้ามกันแต่ว่าเป็น side complementary คือแบบเฉียงๆกันนิดนึงอย่างนี้ซึ่งมันทำให้เห็นความแบบตัดกันแล้วก็ให้เห็นความแตกต่างแล้วแบบ Ariel pop ออกมาใช่ไหมแล้วเวลานึกถึงฉากเปิดตัวเขาจะแบบพอปมาพร้อมกับ Flounder ที่เป็นปลาน้อยใช่ไหมสีเหลืองกับสีฟ้าเนี่ยมันก็จะมีความแบบเป็นคู่ตรงข้ามเหมือนกันซึ่ง Ariel พออยู่กับ Flounder อ่ะมันจะเกิดเป็นคู่สีที่เขาเรียกว่า double complementary คือเหมือนแบบตรงข้ามกันเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าส่วนอีกเทคนิคนึงอ่ะที่เขาทำให้ Ariel อ่ะพอปออกมาจากท้องทะเลใช่ปะก็คือความจริงท้องทะเลมันเป็นสีฟ้าแต่ว่าเขาใช้เทคนิคที่ลด saturation อ่ะคือสีมันฟ้าแหละแต่ว่าเขาไปเพิ่มความมืดลดลดความสดของสีของน้ำทะเลลงให้มันมีความแบบทึมๆฟ้าเข้มๆอะไรอย่างเงี้ยในขณะที่ Ariel กับ Flounder อ่ะสีมันจะยังค่อนข้างมีความสดสูงอยู่อะพอเอาสีสดมาอยู่บนสีทึมอะมันก็จะมีความแบบพ็อปออกมาแบบคนเห็นแอเรียลได้ชัดแม้จะอยู่ในท้องทะเลอีกอย่างหนึ่งคือเรื่องของสีผมของแอเรียลภาคที่เป็นคนแสดงที่ใช้ได้ฮัลลี่เบลลี่มาเล่นใช่ปะ
อืม
ก็เขาลดเรื่องโทนสีผมแดงลง
ลดสดน้อยลงเยอะ
ซึ่งอันนี้ไม่รู้ไม่แน่ใจว่าเขาตั้งใจทำอย่างนี้เพราะว่าเขาอยากจะให้มันสอดคล้องกับหลักการการเห็นสีในทะเลในน้ำหรือเปล่าเพราะว่าความจริงแล้วอ่ะสีแดงอ่ะมันเป็นสีที่คลื่นช่วงแสงมันสั้นอ่ะพอสมมติว่าเราเอาสีแบบม่วงครามน้ำเงินเขียวเหลืองแสกแดงใช่ปะแล้วก็ลงไปในน้ำอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆอ่ะแสงมันลงไปไม่ถึงแล้วอ่ะสีแดงจะมองไม่เห็นเพราะงั้นความจริงอ่ะในเวอร์ชันการ์ตูนที่ผมแอเรียลสีแดงสดแดงเพลิงอย่างนั้นอ่ะเป็นไปไม่ได้ในความเป็นจริงเลย
อืมแต่ก็ไม่ใช่นะจ๊ะชุดของพี่เหล่าพี่สาวแดงมาเลยจ้ะ
ฉัน defend ให้ไม่ได้แล้วนะ
<laughs> defend ไม่ได้แล้วชุดเหล่าพี่สาวคือสีบาดตามาก
อ่าแต่ว่าอีกอย่างหนึ่งรู้ป่าวว่าคนที่ทำ costume ให้เรื่องให้เรื่องเวอร์ชันคนแสดงอ่ะ
อืม
คือคอลินแอดวูดความจริงเขาเป็นแบบ costume designer ที่แบบว่าทำมาแบบหลายหลายหลายเรื่องมากๆซึ่งเราอ่ะก็เพิ่งเขียนเรื่อง Wednesday ไปใช่ป่ะที่เป็นซีรีส์
อ๋อ
Netflix เขาเป็นคนทำเรื่องนั้น แล้วเขาก็เป็นคนทำให้เรื่องนี้ด้วย
อ๋อฉันเคยเขียนเรื่องนี้ไปใช่ไหมโอเค
ใช่แกเป็นคนเขียน ตอนที่เขาออกแบบหางให้แอเรียลอะแอเรียลเอ่อเวอร์ชันการ์ตูนหางจะเป็นสีเขียวอย่างเดียว แต่เวอร์ชันของในหนังอะมันจะเป็นสีม่วงเขียว
อืม
มันจะมีความแบบเหลือบมีความอะไรอย่างงี้ ซึ่งเขาบอกว่าเกล็ดแต่ละอันอะคือเขาให้คนแบบ hand paint แล้วก็แบบเย็บติดเข้าไปให้มันแบบว่าเป็นเป็นหางใช่ไหมแล้วค่อยส่งอันเนี้ยไปให้คนทำ ซี จี เพื่อที่แบบว่าเฮ้ยเอาประมาณนี้ เพราะงั้นหางของแอเรียลที่ออกมาคือสวยนะ แกมันจะมีซีนที่แบบว่ายไปในน้ำอะแล้วเหมือนเราตามจากด้านหลัง
อืม
แกเหมือนปีกนางฟ้า คือเลิศนะ
เหมือนเหมือนหางนกเหมือนปลาหางนกยูงปะ
เอ้ยเออเออเออแกคิดเหมือนเราเลยตอนดูในหนังสวยอะสวยเลยแบบตอนตอนแบบแอเรียลว่ายมาแล้วมันมีความแบบเฮ้ยนางฟ้าหรือเปล่านางฟ้าที่อยู่ในทะเลหรือเปล่าอะไรอย่างงี้คือแบบดีมาก
เอ อ ขอ ขอหยิบอันนี้มาหน่อย ที่สังเกตคือในหนังอ่ะมันจะมีตอนที่เขาจะเห็นผิวของเอ่อแอเรียลไกลๆใช่ไหมเราเห็นไม่แน่ใจว่าใช้
อืมอืม
ซี จี หรือว่าใช้อะไรคือมันจะมีความแบบเป็น shimmer แล้วก็
อืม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 
มีความเป็นประกายก็คือสวยดีแล้วพอมันเข้ากับเอ่อผิสีผิวของน้องแฮร์รี่ด้วยอ่ะมันก็ค่อนข้างจะแบบ
อืมอืม ดีนะดีดีดีเราเราชอบเราชอบตอนเขาอยู่ในน้ำเรารู้สึกว่ามันมัน
เป็นประกายมีออร่า glow อืม
glow มันอะไรอย่างงี้ดีเราเชื่อว่าเขาเป็นนางเงือกจริงๆอะไรอย่างเงี้ยเออ
อืม
I admit that in the past I've been a nasty. They weren't kidding when they called me, well, a witch.
อ่าแล้วก็มาพูดถึง Ursula กันบ้างดีกว่า
บุญบาปมาก
มีแต่คนชอบ Ursula นะ
วาเนซ่าค่ะ
ร่างจำแลงของคุณ Ursula
สวยตืบสวยตืบ
สวยสวยจึ้งสวยจึ้งเลย
เวอร์ชันการ์ตูนสวยปะ
เวอร์ชันการ์ตูนไม่ได้สวยมากเป็นแค่คม
เวอร์ชั่นการ์ตูน Ursula มันจะมีความก็คือตัวร้ายอะดูรู้เลยเพราะว่าตาจะพลอยขึ้นแล้วก็ปากสีแดงก็เหมือนตัวแบบทรงตัวร้ายละครไทยเนาะมันก็เป็นแบบว่าคนไหนแต่งหน้าจัดคนไหนแบบตาคมเฉียวอย่างเงี้ยก็คือจะถูกตีเป็นตัวร้ายทันที Ursula น่ากลัวจริงๆนะเว้ย
ๆน่ากลัวมากทำให้นึกถึงแบบคราเคนใน Pirate of the Caribbean อะ
เออ
ตอนที่เขาคิด Ursula กันขึ้นมาตั้งแต่สมัยเป็นการ์ตูนเขาก็คิดกันว่าจะให้มันเป็นสัตว์ทะเลอะไรดีแต่พอจะเป็นปลามันจะดูเหมือนแบบกลืนกับแบบฝั่งฝั่งดีเยอะไปหน่อย
อื
เขาก็เลยเออสร้างเนื้อเรื่องขึ้นมาว่าให้
ม
Ursula เนี่ยโอเคเป็นพี่น้องกับไททันแต่ร่างเนี่ยคือเป็นปลาหมึกแทน
ไททัน เออเหมือนอันเนี้ยก็คือได้รับแรงบันดาลใจมาจากปลาหมึกยักษ์คราเคนซึ่งถ้าใครเคยอ่านวันพีซเฮ้หรือเคยอ่านแบบว่าดูดูหนังอะไรก็ตามที่เกี่ยวกับท้องทะเลเนาะตัวร้ายที่แบบร้ายสุดๆอ่ะมักจะเป็นปลาหมึกยักษ์ตัวนี้เว้ยที่ออกมาล่มเรือคนก็มันผูกกับความเชื่อของทางตะวันตกเนาะว่าแบบว่ามันเป็นสัตว์ร้ายที่สุดในท้องทะเลเป็นอสุรกายทำนองนี้แต่ความบุญบาปเออ Ursula มีอย่างหนึ่งที่คนน่าจะไม่สังเกต Ursula เวอร์ชันการ์ตูนมีหนวดแค่หกหนวดนะเว้ยไม่ได้มีแปดหนวดเพราะงั้นความจริงอะ คือไม่ไม่ใช่ octopus ที่เป็นแบบว่าปลาหมึกตัวใหญ่ด้วยแต่เป็นแค่ squid ที่แบบว่า แค่เนี้ยดูหยองมากแต่ว่าเออนั่นแหละก็คือมีหนวดหกหนวดรวมกับแขนสองแขนก็ technically จะนับว่าแปดก็ได้มั้ง แล้วอีกอย่างหนึ่งที่น่าสังเกตคือ Ursula ตั้งแต่แบบเป็นเป็นวาเนซ่าที่ที่เป็นทรงสวยอ่ะเขาจะถูกผูกกับสีม่วงเว้ยเพราะสีม่วงอ่ะมันเป็นสีที่มีความเป็น villain เป็นเป็นสีแบบตัวร้ายอ่ะเพราะว่าอันนี้เป็นจิตวิทยาสีอย่างหนึ่งเนาะเพราะเขารู้สึกว่าสีม่วงอ่ะมันเป็นสีที่มีความเป็นพิษอ่ะนึกออกใช่ไหมเหมือนคนที่กำลังจะตายผิวก็จะเป็นสีเขียวหรือสีม่วงดิสนีย์ใช้ใช้คอนเซปต์นี้เยอะมาก
อืม Maleficent ด้วย
Princess and the Frog อะสีเขียวม่วงเหมือนกันเนี่ยจะเห็นว่าวาเนซ่าขนาดตอนเป็นสาวสวยใช่ไหมนางก็จะสวมชุดม่วงเหมือนกันได้ๆมีความแขนพงแขนพอง
แล้วก็สีในถ้ำของ Ursula มันก็จะเป็นสีแบบ triad ด้วย มีเขียว มีม่วง แล้วก็
แดงส้มป่ะที่มันพุ่งขึ้นมาตอนที่มันระเบิดปุ้งปุ้งปุ้งอย่างเงี้ยก็เรียกเป็นสีแบบ
เหลืองอืม
triad เป็นกลุ่มสีที่แบบว่ามันมีความแบบว่าตัดกันอยู่อยู่ด้วยกันอยู่อยู่ด้วยกันแล้วเข้ากันอะไรเงี้ยแต่ในขณะเดียวกันนะก็สามารถสื่อสารความรู้สึกแบบร้ายกาจอะไรอย่างงี้ได้ด้วยอีกอย่างหนึ่งมันเป็นเรื่องทำให้คนจำตัวละครง่ายด้วยเว้ยเพราะว่าแบบเหมือนตัวละครบางอย่างแม่งโผล่มาเป็นตัวประกอบโผล่มาแป๊บเดียวอะแล้วแบบอยากให้คนจำได้ว่าเขาคือตัวตัวละครตัวเดิมอะก็ให้ใส่สีเดิมตลอดหรือแบบทรงเสื้อผ้าคล้ายๆเดิมตลอดมันจะไม่จำง่ายขึ้นอ๋อและอีกอย่างหนึ่งเทคนิคอันเนี้ยคอลินแอดวูดเนี่ยที่บอกว่าเคยทำ
เข้ากัน อืม
Wednesday ใช่ป่ะ อันนี้เขาไม่ได้พูดถึง Ursula นะเขาพูดถึงตอนทำ Wednesday แต่เราว่าเขาใช้คอนเซปต์เดียวกัน เวลาที่เราทำ character อะไรที่ใส่เสื้อผ้าสีดำทั้งตัว
สีดำ
แล้วฉากก็มืดด้วยอ่ะ มันจะทำให้ตัวละครจม หมายถึงตัวเขาก็ไม่มี layer อะไรอยู่แล้ว เพราะสีดำมันดูดแสงใช่ป่ะ พออยู่บนพื้นที่ดำอีกอ่ะ มันจะยิ่งไม่เห็นอะไรเลย เทคนิคที่เขาใช้คือเขาจะพยายามเน้นขอบ อาจจะมีการใช้ texture หลายอย่างใช่ไหมของ Wednesday จะมีใช้
อืม
texture หลายอย่าง แล้วเน้นขอบ Wednesday เขาก็จะใช้แบบอย่างเช่น ขอบของเสื้อข้างในที่เป็นสีขาว แล้วข้างนอกแบบสูทที่เป็นดำมันก็จะตัดกันนิดนึงให้เห็นว่าอันนี้ข้อแขนนะ อย่างในเคส Ursula คือเขาใช้เหมือนอะไรสักอย่างที่เป็นเรืองแสงปะ
เขาใช้เขาใช้ glitter แบบเหมือนเลื่อมอะเยอะมาก
เออเหมือนอะไรที่มันเป็น
ใช้เลื่อมเยอะมาก
เออ ในในเรืองแสงอะแบบว่าทำทำเป็นขอบแบบตรงเหมือนปกเสื้อข้างหลังของเขาเนาะเพื่อให้แบบว่าเวลา Ursula เคลื่อนตัวเนี่ยรู้ว่าขอบเขตเสื้อผ้าเขาอยู่ที่ไหน ยังเห็นความยิ่งใหญ่ของของ collar ด้านหลังของเสื้อเขาอยู่อะไรอย่างเงี้ย
Out of the sea. Wish I could be part of that world.
คืออันเนี้ยไม่รู้ว่าคนอื่นเขาเรียกกันยังไง แต่ว่าตอนทำละครเวทีอะเราเรียกกันแบบนี้เราเรียกฉากแบบนี้ว่า design scene คือฉากที่เหมือนแบบมีความสำคัญกับเนื้อเรื่องมากๆ แล้วก็เป็นฉากที่เหมือนเขาจะแบบคิดมาเยอะเป็นพิเศษ เพื่อให้มันส่งภาพจำอะไรบางอย่างให้กับคนดู ซึ่ง part of your world อะมันเป็นส่วนที่โคตรสำคัญกับเรื่องนี้ ความจริงอะสถาปัตยกรรมอะแกมันสามารถที่จะแบบว่าเอามาส่งเสริมภาพความรู้สึกของคนดูได้เยอะมากๆ อย่างอันเนี้ยไม่เชิงสถาปัตยกรรมแต่มันคือถ้ำใช่ป่ะ มันคือ space ที่ส่งผลกับความความรู้สึกของคนดูอะเราจะเห็นว่าอันเนี้ยลักษณะการให้แสงอะคือถ้ำมันจะเป็นถ้ำมืดหมดเลยใช่ป่ะ แล้วก็เป็นชั้นชั้นชั้นขึ้นไป แล้วก็จะมีช่องข้างบนเป็นช่องแสง ช่องแสงอันเนี้ย feeling มันจะเหมือนแบบวิหารแบบโบสถ์แพนธีออนอะ
อื
เนี่ยอย่างอย่างของโรมันเนี่ยเห็นป่ะเขาจะเจาะแสงช่องหนึ่งไว้ข้างบนเป็นวงกลม แล้วพอแสงมันตกลงมาอย่างเงี้ยมันให้ความสว่างเป็นตัวแทนของแสงแสงในศาสนาคริสต์มันเป็นตัวแทนของพระเจ้าใช่ป่ะเป็นตัวแทนของความหวังเออแล้วมันก็ยังมีความ dramatic สูงแสงที่มันตกลงมาเป็นลำอย่างเงี้ยมันจะมีความเหมือนเหมือนสปอตไลท์ที่ส่งนักนักแสดงในในละครเวทีใช่ป่ะซึ่งอันเนี้ยมันมันก็เป็นลักษณะการให้แสงเดียวกันนะที่ที่แบบแสงเข้ามาอยู่ด้านข้างแต่อยู่ด้านบนหนึ่งมันเป็นเรื่องวิทยาศาสตร์ด้วยแล้วสองมันก็คือมันให้มันให้เอฟเฟกต์ที่เขาต้องการได้ด้วยอะไรเงี้ยลองดูอย่างซีนที่ท่อนที่เขาร้องเพลงอะฝั่ง department ของเพลงกับฝั่ง department ออกแบบฉากเขาคุยกันเลยนะเว้ยว่าเขาอยากให้แอเรียลอะค่อยๆมีความไต่ระดับช่วงแรกๆมันจะพูดถึงความ I want ใช่ปะเขาต้องการจะอะไรเขาต้องการจะแบบเป็น part of your world ใช่ไหมเขาก็จะค่อยๆไต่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 ขึ้นไปเรื่อยๆไปจนถึงซีนนี้ซีนนี้เลยที่แบบว่าเป็นกรอบเห็นว่าเป็นเขาเขาว่ายมาถึงช่องแสงแต่เขาไม่สามารถออกไปได้ดูลักษณะเลยของการตีกรอบของช่องเนี้ยทำให้เขาเหมือนแบบขังอะโดนขังออกไปไม่ได้ใช่ปะแล้วจังหวะที่พอไม่ได้ปุ๊บอะเขาก็จะค่อยๆลงมาแสงตัวเขาอะจะอยู่ห่างออกจากแสงไปเรื่อยๆซึ่งแสงมันเปรียบเหมือนความหวังก็คือแบบเฮ้ยมันเหมือนแบบมันไม่มีความหวังจะได้ไปใช่ปะแล้วอย่างซีนเนี้ยสำคัญมากเห็นป่ะว่าเขาตั้งใจทำเอ่อชั้นของถ้ำอย่างเงี้ยเป็นหลายๆชั้นหนึ่งไว้วางสมบัติใช่แต่อีกอย่างหนึ่งอะเขาตั้งใจทำให้เห็น layer ซ้อนกันหลายๆชั้นหมายความว่าแอเรียลอะถูกตีกรอบไว้ด้วยแบบหลายเขาเรียกไงกรอบที่แบบแน่นหนาหลายๆหลายๆหลายชั้นอะเหมือนเขาโดนอัดอยู่ข้างในคนเดียวรอบข้างมืดหมดแล้วมีเขาเป็นจุดเดียวที่ที่ยังอยู่อย่างเงี้ยโอ้เราว่าวังในการ์ตูนกับวังในในหนังต่างกันเยอะมากเลยเนาะอย่างวังในการ์ตูนอันเนี้ยความจริงมีเล็บนะคะแบบแบบเป็นสถานที่จริงเลยวังอันเนี้ยได้ inspire มาจาก Chillon Castle ลักษณะมันจะมีความเป็นแบบป้อมปราการยุคกลางเหมือนเป็นป้อมปราการริมทะเลสาบซึ่งอยู่ในสวิสเป็นทะเลสาบด้วยนะไม่ใช่ทะเลธรรมดาเพราะงั้นความจริงไม่ได้เกี่ยวกับเมดิเตอร์เรเนียนหรือไม่เกี่ยวกับแคริบเบียนอะไรเลยแต่ว่าทรงมันได้เฉยๆซึ่งอันเนี้ยเป็นอย่างหนึ่งที่ดิสนีย์ชอบทำมากเว้ยคือปราสาทอะไม่รู้ว่าก่อนจะมีดิสนีย์ทุกคนเห็นปราสาทเป็นยังไงแต่หลังจากมีดิสนีย์อะทุกคนจะรู้สึกว่าปราสาทมันต้อง pointy ขึ้นข้างบนนิดนึงเว้ยแกลองลองลองดูเทียบเทียบเวอร์ชันที่เป็นของจริงกับเวอร์ชันอันเนี้ยเขาจะทำให้ป้อมปราการแบบสูงขึ้นตรงกลางนิดนึงแล้วถ้าดึงดึงเส้นสามเหลี่ยมพุ่งขึ้นอีกอะแล้วเขาจะเพิ่มฐานเห็นป่าวว่ามันไม่มีไอตัวสะพานที่ยื่นเข้ามาในในในทะเลอันเนี้ยเวอร์ชันการ์ตูนเขาเสริมเข้าไปยื่นเข้าไปแล้วก็มีความเจาะช่องเจาะช่องเพื่ออะไรไม่ให้มันดูทึบเกินไปไม่งั้นมันจะดูมีความแบบเฮ้ยเหมือนกรงขังเหมือนนู่นนี่นั่นก็คือแบบว่ามีความโปร่งนิดนึงซึ่งอันนี้เป็นเทคนิคที่ดิสนีย์ใช้เยอะมากอันนี้ใช้ใช่ไหมลาพันเซลก็ใช้เคยทำวิเคราะห์ไปด้วยอ่าไปอ่านใน
อื ม อืม
Art of สิจ๊ะ
ก็วันนี้เราก็มาพูดคุยกันประมาณนี้นะหลายๆอย่างมันก็จะเป็นความเห็นส่วนตัวของพวกเราด้วย
อืมเพราะงั้นก็ถือว่าเป็นเทปแรกของเรานะคะที่ไปเป็นคลิปเกี่ยวกับอธิบายหนังเนาะก็ฝากเนื้อฝากตัวไว้ด้วยละกันแล้วก็ถ้าสมมติใครสนใจอารมณ์ประมาณนี้ก็กดไลค์กดแชร์ไว้นะคะจะพยายามแบบทำคลิปอื่นๆหนังเรื่องอื่นๆเนี่ยออกมาต่อบ้างเพราะว่าอย่างที่บอกแหละเขียนอธิบายมันอาจจะแบบยังดีไม่เท่าเรามานั่งดูแบบนี้ดีกว่า
ยังไงไว้คราวหน้ามาเจอกันใหม่นะคะ
ไปละบาย
คือเอาจริงๆเลยนะ อันนี้ความเห็นส่วนตัวนะ หนังทั้งเรื่องของเวอร์ชัน live action อะเราติดแค่เซบาสเตียนกับฟลาวเดอร์คือแบบ
คือมาได้เล
คือปกติมันจะมีเขาเรียกว่าเป็นแบบตัวเล็กตัวน้อยของเจ้าหญิงที่มันจะน่ารัก
ย เออเออเออ เขาเรียก sidekick คือไม่คือ
กับฟลาวเดอร์คือมันคือมันมันเหมือนจริงเกินไปอะแล้วมันแบบไม่น่ารัก
คือ คือ ถ้าไม่น่ารักอะอย่างน้อยคือต้องไม่น่ากินอะ
เรารู้สึกแบบปวดใจมากคือ คือในวิว
มีคนชอบค่ะทุกคน
มีคนชอบค่ะคุณวิว คุณวิวชอบ
เชื่ออะไรเนี่ย
แต่ส่วนตัวเราเรารู้สึกปวดใจมากว่าแบบเซบาสเตียนกับกับฟลาวเดอร์คือมันคือมันมันเหมือนจริงเกินไปอะ
คือ